วิเคราะห์ฟุตบอล 5 ตัวเน้นชัวร์ประจำวันศุกร์ที่ 15 สิงหาคม 2568 ครับ อีก 1 วันพรุ่งนี้ครับผมชุดใหญ่ไฟกระพริบมากันแน่นอน เดี๋ยววันนี้เรามา warm up กันสักหน่อยละกัน ขออภัยนะครับที่หายไป 2 วันครับ มีปัญหาสุขภาพเล็กน้อยไม่สบายนะฮะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ ยังไงเพื่อนๆก็รักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ครับฟุตบอล 5 คู่คัดมาให้เป็นลีกใหญ่ทั้งหมดเลยที่เริ่มเตะวันนี้เป็นวันแรกครับ รวมถึงลิเวอร์พูลที่รักของผมด้วยนะครับ และแน่นอนครับกิจกรรมทายผลสกอร์ของผมทั้ง 3 คู่คัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คู่แรกครับเที่ยงคืนตรงกีโรนากับราโยบาเยกาโนครับ คู่ที่ 2 ครับผมเวลาตี 2ตรง Premier League อังกฤษครับลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธและคู่ที่ 3 ครับผมตี 2ครึ่งที่ศึกลาลิก้าลีกสเปนอีก 1 คู่ บียาร์เรอัลเปิดบ้านเจอกับเรอัลโอเวียโดนะครับผม 3 คู่นี้ใครทายสกอร์ถูกทั้งหมดรับไปเลยครับผม 10,000 บาทฮะสำหรับ VIP ส่วนบุคคลทั่วไปรับไป 3,000 บาทนะครับ คู่หลักวันนี้ครับเป็นลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธนะครับ VIP รับ 300 บาทถ้าทายคู่นี้ถูกครับและ 100 บาทสำหรับขาจรนะครับผมใครสนใจอยากร่วมสนุกชิงเงินหมื่นแบบนี้ทุกวัน ทักมาสอบถามรายละเอียดหลังไมค์ได้เลยทาง LINE @bom88 นะครับและอย่างที่บอกไปนะว่าตอนนี้ฟุตบอลกำลังจะเริ่มเตะแบบจริงจังแล้วนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งหลงเข้ามาช่องผมครั้งแรก กดติดตามกด subscribe เอาไว้ได้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของผมเซียนบูมบอลเต็งฮะแต่จะให้ดีอย่าลืมเข้าไปสมัคร VIP ทาง LINE แอดด้วยนะครับหลังไมค์มาได้เลยผมและทีมงานรอตอบอยู่ฮะ เปิดหัวคู่แรกครับไปที่ศึกลาลิก้าลีกสเปนเที่ยงคืนตรงครับกีโรนาเปิดบ้านเจอกับราโยบาเยกาโนนะครับผมก็ต้องบอกว่าในช่วง pre-season ที่ผ่านมาผลงานพอๆกันนะครับผมทางฝั่งของกิโรนาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับขณะที่ทางฝั่งของราโยครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับผมแล้วก็เกมอุ่นเครื่องเนี่ยความเข้มข้นครับก็ถือว่าสูสีกันด้วยนะครับทีมที่เชิญมานี่ก็ใหญ่ๆด้วยกันทั้งคู่เลยครับ ทางฝั่งของกิโรนาเองเนี่ยทางด้านของคุณซือมิเชลครับยืนยันแล้วว่าจะไม่มีคริสเตียนสตูอานี่นะครับผมที่ บาดเจ็บนะครับผมรวมถึงยังขาดทางด้านของอาเบลรุยส์นะครับผมดอนนี่ฟันเดอร์บิกแล้วก็มิเกลอีกด้วยนะครับผมที่ยังไม่พร้อมลงสนามเช่นกัน ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาก็บาดเจ็บทั้งหมดนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยหน้าเป้าเหลือตัวเลือกที่ค่อนข้างจะจำกัดมากเลยครับคงต้องฝากความหวังไว้ที่ทางด้านของมิออฟสกี้นะครับผมที่ต้องลงไปแบกในเกมรุกครับ ขณะเดียวกันครับยังเกลอาเรราซีกันคอฟนะครับผมรวมถึงแข้งใหม่อย่างเลอมาแล้วก็วิตอไรส์เนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะอยู่ในแผนของวันนี้นะครับโดยเฉพาะ 11 ผู้เล่นตัวจริงครับน่าจะได้ ลงสนามกันแบบครบครันเลยทีเดียวนะฮะขณะที่ทางด้านของราโยครับผมทางด้านของอีโก้เปเรสครับภาพรวมพร้อมกว่าแบบชัดเจนครับแกนหลักอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นอิซี่ปาลาซอนอาบาโรกาเซียนะครับผมออสการ์บายาเลนนะครับรวมถึงวาเลนตินนะฮะวันนี้อยู่กันแบบครบเลยครับก็เรียกได้ว่าทางฝั่งของทีมเยือนครับราโยเนี่ยมีสภาพความพร้อมที่ชัดเจนกว่าสภาพความฟิตของนักเตะก็ดูแล้วดูดีกว่าด้วยนะครับซึ่งแท็กติกวันนี้ครับราโยเนี่ยก็คงจะเน้น pressing นะครับผมเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าพวกเขาเองเนี่ยมาเล่นเกมเยือนคงต้องพยายามครองบอลให้ได้มากที่สุดนะครับโดยใช้ทางด้านของอิซี่ปาลาซอนนั่นแหละเป็นตัวสร้างสรรค์เกมขณะที่ทางด้านของ เจ้าถิ่นนะครับผมกีโรนาเองก็จะยึดโฟร์แบ็กเป็นหลักเลยนะครับที่เป็นเซตเดิมของพวกเขาแล้วก็เน้นครองบอลแล้วก็เจาะพื้นที่ตรงกลางนะครับรวมถึง pressing เร็วเช่นกันแต่จุดอ่อนเลยนะครับผมก็คือการเสียบอลครับคือพวกเขาเนี่ยเสียบอลค่อนข้างง่ายถ้าเทียบจากสถิติของฤดูกาลก่อนเดี๋ยวต้องดูกันครับว่าฤดูกาลนี้เนี่ยจะสามารถแก้ไขได้หรือยังนะครับซึ่งสถิติ head to head เนี่ยก็บ่งชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าทั้งคู่เจอกันส่วนใหญ่จะยิงประตูกันเกิน3ลูกทั้งสิ้น7จาก8นัดหลังสุดครับผมก็มีประตูเกิดขึ้นตั้งแต่3ลูกขึ้นไปทั้งสิ้นนะครับสกอร์สูงในมุมการลงทุนถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับผมถ้าพูดถึงแค่แมตช์นี้แมตช์เดียวเนี่ยด้วยความที่กีโรนาเองเนี่ยขาดตัวเกมรุกไปหลายตัวเลยนะครับดังนั้นเชื่อว่าประสิทธิภาพความคมในแดนหน้าของทางฝั่งเจ้าถิ่นเนี่ยคงลดทอนประสิทธิภาพไปมากมายพอสมควรนะครับดูแล้วโอกาสที่เจ้าถิ่นจะทำประตูใส่ราโยได้เนี่ยมันก็มีต่ำลงไปด้วยขณะที่ทีมเยือนราโยครับผมคงไม่ได้ว่ามาบุกแหลกอะไรอยู่แล้วเป็นธรรมชาติของทีมเยือนที่เป็นรองมากกว่านะครับอัตราต่อรองวันนี้ครับเปิดมากิโรนาต่อปปสกอร์สูงต่ำเปิดมา2ลูกครึ่งจริงๆสถิติเนี่ยมันบ่งชี้ว่าสูงบ่อยนะครับแต่ถ้าดูจากบริบทในเกมนี้อย่างเดียวผมคงมองไปที่สกอร์ต่ำดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ากิโรนาเกมรุกไม่ค่อยดีนะครับผมเพราะว่าเกมรุกเนี่ยขาดไปหลายตัวเลยทีเดียวดังนั้นโอกาสจะทำประตูกันได้เยอะสำหรับแมตช์นี้แมตช์เดียวผมว่าค่อนข้างจะมีน้อยนะครับสกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากกว่าในค่ำคืนนี้และผมเชื่อว่าวันนี้ราโยบายากาโนไม่น่าจะแพ้ครับโอกาสจบเสมอถือว่าสูงมากๆเลยทีเดียวสกอร์ที่คาดการอยู่ที่ 0-0 หรือ1-1นะครับดังนั้นเนี่ยผมขอลงทุนนะครับทั้งฝั่งทีมเยือนราโยราคารองปปละกันนะครับคู่นี้ฝากไว้2บินนะครับอยู่สกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งและอยู่รองราโยราคาปปครับคู่ถัดมาครับไปดูศึกลีคเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับ ตี 1:45 นาทีครับวันนี้แรนส์จะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของรองแชมป์เก่าฤดูกาลที่แล้วอย่างโอลิมปิกมักเซนะครับต้องพูดว่าทีมเยือนมักเซเนี่ยเปลี่ยนกุนซือในช่วงกลางฤดูกาลก่อนเป็นโรเบโตเดอเชอร์บี้แล้วก็ทำผลงานได้ดีจนกระทั่งมาเป็นรองแชมป์ได้นะฮะอันนี้ต้องชื่นชมเลยทีเดียวครับ ทั้ง2นัดเหย้าเยือนครับเมื่อฤดูกาลก่อนในลีกนี่มักเซชนะทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยนะครับสถิติดูดีกว่าพอสมควรเลยทีเดียวถ้าพูดถึง head to head นะครับยังไง OM เนี่ยดีกว่าชัวร์ๆนะครับ มาดูสภาพความพร้อมกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็ทางฝั่งของแรนครับในช่วงอุ่นเครื่อง pre-season ใน3นัดหลังสุดเสมอรวดเลยนะครับชนะ1เสมอ3แพ้1นะครับขณะที่โอลิมปิกมาร์เซย์เนี่ยชนะ2แล้วก็เสมอ3เกมนะครับถ้าพูดถึงความเข้มข้นในการอุ่นเครื่องเนี่ยโอ้มาร์เซย์เชิญมาแต่ละทีมนี่โหดๆทั้งนั้นนะครับผมก็ต้องบอกว่ามาร์เซย์ก็ยังคงดูแล้วเนี่ยมีความน่าลงทุนมากกว่านะครับถ้าพูดถึงสภาพความพร้อมนะครับผมทางฝั่งแรนเนี่ยซีซั่นนี้เนี่ยคือปีแรกเต็มตัวของทางด้านของฮาบิบเบย์นะครับผมที่เข้ามาคุมทีมแล้วก็กู้สถานการณ์ในช่วงปลายซีซั่นก่อนนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าในเรื่องของแนวเกมเนี่ยยืดหยุ่นมากนะคาดการณ์ไม่ได้เลยครับไม่มีสไตล์ที่แบบชัดเจนครับบางทีหลัง3บางทีหลัง4ครับคือเป็นกุนซือที่ปรับทีมปรับแผนการเล่นเนี่ยให้รองรับกับทีมคู่แข่งนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับผมนักเตะแกนหลักก็คงยังเป็นเซตเดิมก่อนที่เจ้าตัวจะมาทำทีมนะครับโดยมีแผงกองกลางอย่างดาวรุ่งนะครับอย่างยาอุซิเซ่ครับที่ดันขึ้นมาชุดใหญ่แล้วก็เล่นได้ดีนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็มีรายงานว่าทางด้านของลียองบาซีเอนะครับผมเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักเนี่ยอาจจะมีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงสนามได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะครับผมซึ่งวันนี้ก็คงใช้เป็น 3-5-2 หรือ 3-4-3 นะฮะแผนใดแผนหนึ่งเพราะว่า ทางด้านของกุนซือรายนี้เนี่ยเน้นกองหลัง 3 ตัวเป็นหลักนะครับแล้วก็เติมเกมโดยใช้ฟูลแบ็กนั่นเองนะฮะขณะที่ทางฝั่งของโอลิมปิกมาร์เซย์ครับผมก็ยังคงเป็นโรเบโตเดชาบี้คุมบังเหียนต่อเนื่องไปนะครับสไตล์บอลชัดเจนมากครับคือครองบอลดัน pressing สูงนะครับผมใส่คู่แข่งนะฮะเล่นแบบ box to box midfield ใช้แผงหลัง 4 ตัวครับบางครั้งก็ปรับเป็น 3 ตัวได้ด้วยนะครับผมโดยนักเตะตัวหลักๆของทางฝั่งOM นะครับผมจริงๆเนี่ยมีข่าวว่าเสริมเกมรุกด้วยนะในส่วนของมิดฟิลด์นะครับผมอาทิทิโมธีเวอา อีกอไปชางนะครับผมนี่มาจากเฟเยนูร์ดนะครับแล้วก็อังเกลโกเมสนะครับคือหลายๆตัวเนี่ยครับมีการเสริมมาเนี่ยผมว่าดูแล้วได้ใช้แล้วก็เป็นตัวที่เดอะเซบี้เองอยากได้ด้วยน่าสนใจเลยทีเดียวแต่แผนการเล่นผมเชื่อว่ายังคงเป็น 4-2-3-1 นะเป็นแผนประจำของพวกเขานะครับโดยใช้แบ็กเติมขึ้นมาซ้อนนะครับแล้วก็เกมรุกนี่เน้นออกปีกนะครับแล้วก็ตัดเข้ากลางดูได้จากสมัยคุมไบรตันนี่ชัดเจนมากๆนะครับผม ก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่ายังไงซะ OM เนี่ยก็คงยังเหนือกว่าอยู่ดีต่อให้วันนี้เนี่ยจะบุกมาเยือนก็ตามนะครับผมแรนเนี่ยเป็นทีมหนึ่งนะครับที่ ค่อนข้างจะเคี่ยวในบ้านแต่ OM ครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่มีสถิติการเล่นในช่วงต้นฤดูกาลโดยเฉพาะอย่างยิ่ง 5 นัดแรกเนี่ยผลงานค่อนข้างดีเลยซึ่งถ้าดูจากตัวกุนซือแล้วอะไรแล้วเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าผมยังให้น้ำหนักไปทางฝั่งทีมเยือนโอลิมปิกมาร์เซย์มากกว่านะส่วนตัวเนี่ยผมชื่นชอบโรเบโตเดซาบี้นะครับผมดังนั้นวันนี้เนี่ยขอเลือกลงทุนไปแค่บินเดียวเลยแล้วกันนะครับก็คืออยู่ต่อโอลิมปิกมาร์เซย์ทีมเยือนผมให้อยู่ต่อครึ่งลูกเลยกินน้ำเต็มไปเลยผมว่าวันนี้ไม่เสมอบุกชนะได้แต่จะชนะเฉือนหรือยิงกันเยอะแค่ไหนอันนี้คาดการณ์ค่อนข้างลำบากนะฟุตบอลฝรั่งเศสแต่เชื่อว่า OM ชนะแน่นอนนะครับคู่นี้ชี้ไปบินเดียวอยู่ต่อโอลิมปิกมาร์เซย์ราคาครึ่งลูกครับ ถัดมาคู่ที่ 3 ไปที่เยอรมันกันบ้างครับ กับศึก DFB โพคาเวลา 1:45 นาทีครับ วันนี้อาร์เมเนียบีเลเฟลครับจะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของแวร์เดอร์เบรเมนนะครับซึ่งก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าอาร์เมเนียบีเลเฟลครับอัปเดตนิดนึงตอนนี้เนี่ยทางด้านของบีเลเฟลครับเลื่อนชั้นกลับสู่ลีกา2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ฟอร์มดีด้วยนะครับชนะมา 2 นัดติดเลยชนะด้วยสกอร์ 5-1 ชนะโฮสไตน์คิว 2-0 นะครับอีกทั้งพวกเขาเนี่ยยังเป็นรองแชมป์ DFB โพคาลเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยนะครับผมนี่คือสร้างเทพนิยายล้มบิ๊กมาจนถึงรอบชิงชนะเลิศนะฮะจนมาแพ้สตุ๊ตการ์ดในรอบชิงชนะเลิศแหมเกือบไปแล้วนะครับขณะที่ทางฝั่งของแวร์เดอร์เบรเมนเองครับมีการเปลี่ยนแม่ทัพนะครับก็คือใช้ทางด้านของฮอสสเตฟเฟนนะครับเข้ามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่และนี่คือเกมนัดแรกอย่างเป็นทางการของเจ้าตัวด้วยนะครับผมซึ่งเบรเมนครับภายใต้การคุมทีมของสเตฟเฟนครับก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะใช้แผนที่แบบเติมฟูลแบ็กเป็นหลัก 4-2-3-1 นะครับผมแล้วก็เน้นเกมรุกจากริมเส้นมากขึ้นกว่ายุคก่อนนะครับโดยเน้นการต่อบอลแบบเท้าสู่เท้าครองพื้นที่ครองโซนแล้วก็ตัดเข้ากลางเพื่อทำประตูนะครับแต่ pre-season ดูฟอร์มเนี่ยหนืดนะครับผมแพ้แบบยับเลยฮะ4นัดติดเลยครับฟอร์มไม่ดีเอาซะเลยไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะขณะที่บีเลเฟลนะครับของทางด้านของมิเชลคเนสนะครับก็จะเล่นเกมรุกดุดันแบบสไตล์ที่ผ่านมา 4-2-3-1 หรือ 4-1-2-3 สลับกันไปครับเน้น pressing สูงครับผมซึ่งนักเตะหลายๆตัวพวกเขาเนี่ยก็เป็นนักเตะอายุน้อยอยู่แล้วพละกำลังดีครับแถมได้เล่นในบ้านด้วยวันนี้ฮึกเหิมผมบอกตรงๆนะว่าเบรเมนเหนื่อยแน่นอนนะครับซึ่งทางฝั่งของเบรเมนเองเนี่ยก็มีข่าวสำคัญครับก็คือทางด้านของมาวินดุกครับดาวซันโวของทีมเมื่อฤดูกาลก่อนเนี่ยได้ย้ายออกจากทีมไปแล้วนะครับไปอยู่กับเบอร์มิงแฮมซิตี้ทำให้ตอนนี้เนี่ยกองหน้าตัวหลักของพวกเขาเนี่ยขาดหายไปแน่นอนนะครับเกมรุกน่าจะเบาลงเยอะเลยนะฮะและนอกจากนี้แล้วครับผมกองกลางอย่างเยนสเตจนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวหลักเนี่ยก็มีปัญหาการบาดเจ็บซึ่งคาดว่าน่าจะพักหลายสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับรวมถึงมิเชลไวเซอร์ก็เจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าอีกต่างหากเกมรุกผมว่ามีปัญหาแน่นอนนะฮะแต่ที่ดีขึ้นมาหน่อยคือทางด้านของจัสตินยินมานะครับก็กลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วเชื่อว่าน่าจะลงสนามได้นะครับ ถ้าพูดถึงความพร้อมของทีมเนี่ยบิเลเฟลก็ยังคงดูดีกว่านะครับผมในเรื่องของสภาพตัวผู้เล่นครับตัวรุกริมเส้นครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอิเซยังนะครับโนอาโซเรนเซนบาซี่รวมถึงกองหน้าตัวเป้าอย่างโยเอลโกรดอฟสกี้วันนี้ลงสนามกันได้ทั้งหมดนะครับและ head to head นะครับผมในการเจอกันของทั้งคู่นะฮะล่าสุดเจอกันเนี่ยบิเลเฟลชนะเบรเมนด้วยนะครับ2-1 ไม่นานนี้เองครับผมฟุตบอล DFB โพคาวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานี้เองนะครับแหมภาพยังติดตานะครับผมชนะในบ้านชนะที่สนามแห่งนี้ด้วยนะครับ ก็เชื่อว่าบิเลเฟลครับพวกเขาคงไม่เกรงกลัวเบรเมนเท่าไหร่หรอกนะครับผมนะก็คงเล่นเกมเร็วเข้าใส่แล้วก็ pressing นะครับผมไล่ปั่นป่วนแผงหลังเบรเมนตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกเลยนะครับและเบรเมนเองเนี่ยก็คงจะมาแบบเน้นตั้งรับเน้นรัดกุมนิดนึงถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นต่อก็ตามแต่ว่าด้วยสภาพทีมที่มันค่อนข้างจะ drop ลงไปทำให้วันนี้เนี่ยก็ความสูสีมันจะเกิดมากขึ้นครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ครับผมทางฝั่งเบรเมนเองเนี่ยก็ยังเป็นต่อในเรื่องของคุณภาพทีมแล้วก็เลเวลของทีมนะพวกเขาเป็นทีมที่อยู่ในบุนเดสลีกานะครับถูกไหมดังนั้นวันนี้ครับทางด้านของเบรเมนเนี่ยยังบุกมาต่อในราคาปอปออยู่นะครับสกอร์สูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับผมก็ดูแล้วโอกาสสูงค่อนข้างจะมีสูงเลยทีเดียวนะเพราะว่าทั้ง2ทีมก็เป็นประเภทแบบบอลบุกด้วยกันทั้งคู่แล้วหลังเบรเมนไม่ค่อยดีด้วยครับดังนั้นโอกาสจบสกอร์สูงเนี่ยผมว่ามีโอกาสมากที่สุดนะครับขอเป็นบินหลักเลยคืออยู่สกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3ครับแล้วก็ผมขอเลือกอยู่รองบีเลเฟลราคาปอปอด้วยผมว่าวันนี้เจ้าถิ่นนะครับน่าจะยังฟอร์มแรงต่อเนื่องถ้าดูจากผลงานในฟุตบอลลีกแล้วเนี่ยผมว่าสู้ได้วันนี้ไม่น่าแพ้ครับฝากไว้2บินตามนี้เลยนะครับเน้นสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3และอยู่รองบีเลเฟลเจ้าถิ่นราคาปอปอครับ คู่ถัดมาครับเราไปดูศึกใหญ่ครับฟุตบอล Premier League อังกฤษครับนัดเปิดสนามเวลา 2:00 ตรงที่แอนฟิลด์ครับลิเวอร์พูลเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับผมโดยทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็เพิ่งจะอกหักไปในศึกฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับแพ้การดวลจุดโทษให้กับคริสตัลพาเลซไปแต่ว่าในช่วง pre-season ผลงานของพวกเขาก็ถือว่าดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับขณะที่บอร์นมัธช่วง pre-season เนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมคือเอาง่ายๆแทบไม่ชนะใครเลยแล้วกันนะฮะผลงานไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อีกทั้งการเจอกันเมื่อฤดูกาลก่อนนี่เจอลิเวอร์พูลครับแชมป์เก่าเนี่ยตบไปกับแบบไม่เสียประตูเลยนะครับผมในแอนฟิลด์เนี่ยโดนไป 3-0 นะครับกลับไปเล่นที่ไวทาลิตี้เนี่ยโดนไป0-2 และการเจอกันของทั้ง2ทีม5นัดหลังสุดครับลิเวอร์พูลชนะได้ทั้งหมดแบบ 100% เต็มก็ถ้าพูดถึง head to head ต้องบอกว่าทางฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยข่มทางบอร์นมัธมิดด้ามเลยนะครับและฤดูกาลนี้ครับผมลิเวอร์พูลแชมป์เก่าเนี่ยยังมีการเสริมทัพใหญ่ครับทั้งตัวรุกแล้วก็ตัวรับครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกอย่างฟลอเรนเวียสนะครับผมฮิวโก้เอกิติเก้นะครับอีกทั้งยังเซ็นแนวรับดาวรุ่งมาอีกหนึ่งรายเป็นข่าวใหญ่ด้วยนะครับผมซึ่งก็ยังคงมองว่าเป็นเต็งแชมป์ในฤดูกาลนี้อยู่ควบคู่กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันว่า จะทำผลงานได้ดีตามที่หลายๆคนคาดหวังหรือเปล่าขณะที่บอลมาครับฤดูร้อนที่ผ่านมาครับผมก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างครับทั้งในตัวทีมแล้วก็เชิงโครงสร้างนะครับพวกเขาเนี่ยขายแนวรับตัวสำคัญหลายรายเลยทีเดียวครับรวมถึงทางด้านของซาบันยี่ที่เพิ่งจะย้ายไปอยู่เปแอสแชร์ด้วยทำให้วันนี้เนี่ยแนวรับเนี่ยอาจจะยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ครับมีโอกาสที่จะโดนลิเวอร์พูลเนี่ยปั่นป่วนเกมรับตลอดทั้งเกมแน่นอนนะครับก็สื่อหลายเจ้ารายงานครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตัวหลักพร้อมใช้งานกันทุกคนครับผมก็จะมีเป็นแค่ทางด้านของไรอันกราเวนแบชรายเดียวที่ติดโทษแบนเชื่อมมาถึงฤดูกาลนี้นะครับรวมถึงคอนนอร์แบรดลีย์นะครับผมแล้วก็โจโกเมสที่อาจจะต้องดูว่าจะ เช็คสภาพความฟิตผ่านพร้อมลงสนามได้หรือเปล่า แต่ตัวที่เหลือไม่มีปัญหาครับ ไม่ว่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ฟอเรนเวียสนะครับฮูโกเอกิติเก้รวมถึงโคดี้กักโป และแนวรับตัวหลักอย่างเฟอร์กิลฟานไดส่วนบอร์นมัธครับอย่างที่บอกไปว่าเจอปัญหาหลายด้านนะครับทั้งการขายนักเตะไป และไม่ใช่แค่ซาบันยี่อย่างเดียวครับผมไฮยูเซนเกอร์เกชที่พูดมาเนี่ยโดนขายหมดเลยครับ ขณะที่เออร์เนสอูนาวลุยส์คุกแรนคริสตี้รวมถึงจัสตินไคลเวิร์ดก็ยังต้องรอเช็คความฟิตอีกตั้งหาก คือต้องบอกว่าสภาพความพร้อมของทีมเนี่ยบอร์นมัธไม่พร้อมเอาซะเลยครับ ตัวหลักที่ยังพอลงได้จะมีอองตวนเซเมโย ดังโกออตาร่า แล้วก็มาคัสตาวาเนียเท่านั้นเองนะฮะที่เราคุ้นเคยกัน ก็อย่างที่บอกไปว่าแนวรับมีปัญหาผมบอกเลยนะ ใครเจอลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะเสียวอะเพราะว่าเกมรุกลิเวอร์พูลถือว่าดีมาก ซึ่งแน่นอนครับวันนี้ลิเวอร์พูลเองก็คงครองบอลได้มากกว่า แล้วก็เปิดเกมรุกเข้าใส่บอร์นมัธอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเกม ถ้าดูจากคุณภาพเกมรุกของลิเวอร์พูลในนัดที่เล่นคอมมูนิตี้ชิลด์กับทางด้านของคริสตัลพาเลซแล้วเนี่ย ผมก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังคงดูแล้วเนี่ยเหนือกว่าทางด้านของบอร์นมัธพอสมควรครับ อีกทั้งพวกเขาได้เล่นในรังเหย้าแอนฟิลด์ด้วยนะ ผมก็เลยเชื่อว่าวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้ในท้ายที่สุดอยู่ที่ว่าจะยิงกี่ลูกเท่านั้นเองครับ ซึ่งอัตราต่อรองเนี่ยมันเปิดมาครับอยู่ที่ลูกครึ่ง ก็ถือว่าไม่ถูกนะ แต่ก็ไม่ได้แพงจนเกินไป มันยังอยู่ในจุดที่ลิเวอร์พูลยิงได้ครับสำหรับผลต่างสกอร์เกินกว่า 2 ลูก ดังนั้นวันนี้ถ้าจะลงทุนผมยังมองไปที่หงแดงลิเวอร์พูลมากกว่านะครับ เล่นในแอนฟิลด์นัดเปิดสนามอีกทั้งมีการเสริมทัพตัวผู้เล่นขนาดนี้ สภาพความพร้อมก็ดีกว่าบอร์นมัธเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของเกมรับด้วย ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลวันนี้น่าจะคว้าชัยแล้วก็ทำกำไรได้นะครับ อยู่ต่อลิเวอร์พูลราคาลูกครึ่งครับ วันนี้น่าจะยิงขาดครับผม และคู่สุดท้ายครับ เราไปปิดท้ายกันที่ศึกลาลิก้าลีกสเปนอีกหนึ่งคู่ที่เตะนัดเปิดสนามเหมือนกันเวลา 2:30 ครับบียาเรอัลวันนี้จะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของทีมน้องใหม่อย่างเรอัลโอเวโดนะครับผมทางด้านของเรือดำน้ำสีเหลืองนี่เป็นทีมใหญ่ที่อยู่มาอย่างยาวนานในลีกสูงสุดครับ แต่โอเวโดเนี่ยโอ้ต้องบอกว่าไม่ได้เล่นในลีกสูงสุดมาหลายสิบปีมากๆครับ อาจจะต้องมีการปรับตัวปรับ speed ของเกมกันใหม่แน่นอน ผมบอกเลยว่าวันนี้เหนื่อยนะครับ ถ้าพูดถึง บียาร์เรอัลครับผมในช่วง pre-season ที่ผ่านมาครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับผมผลงานโดยรวมก็ถือว่ากลางๆนะครับเป็นการลองทีมกันไป ขณะที่เรอัลโอเวโดก็ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับแต่ถ้าพูดถึงทีมที่อุ่นเครื่องด้วยเนี่ยโอ้ต้องบอกว่าแหม ไม่สามารถเทียบได้เลยกับทางด้านของ บียาร์เรอัลนะครับ บียาร์เรอัลเนี่ยอุ่นเครื่องกับทีมที่ใหญ่กว่าทั้งนั้น แล้วไม่น่าเชื่อนะครับ มีการอุ่นเครื่องเจอกันเองด้วยนะฮะผมเกมหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จบลงในการเสมอไป0-0 ที่บ้านของเรอัลโอเวโดนะครับ ก็แปลกเหมือนกันนะ จะเจอกันแมตช์แรกแต่ก็มาอุ่นเครื่องในช่วง pre-season นะครับผม ซึ่งถ้าย้อนกลับไปครับ คือถ้าเจอกันในเกมลีกจริงๆอ่ะครั้งหลังสุดเลยนะ ฤดูกาล 2000 ถึง 2001 ครับเป็นยุคที่เรอัลโอเวโดเนี่ยยังเล่นอยู่ในลาลิก้าลีกสเปนนะครับก่อนที่จะตกชั้นไปนั่นหมายความว่าพวกเขาเนี่ยกลับขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งเป็นครั้งแรกในรอบ 25 ปีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็กลับมาด้วยความมุ่งมั่นครับแต่สภาพทีมและคุณภาพตัวรุกบอกตรงๆนะผมว่าสู้ยากจริงๆครับผม มาพูดถึงสภาพความพร้อมตัวเจ็บสำคัญกันหน่อยครับทางด้านของ บียาร์เรอัลครับช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บครับของแนวรับบางรายครับแต่ว่าสโมสรเนี่ยก็พยายามจะเสริมนะครับผมในส่วนของนักเตะทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกอย่างต่อเนื่องครับผมสภาพรวมครับตัวหลักยังพอใช้งานได้นะครับผมก็ดูแล้วเนี่ยสภาพทีมยังโอเคอยู่ในจุดที่ได้อยู่นะครับขณะที่เรอัลโอเวโดเนี่ยมีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บตัวหลักถึง 3-4 รายเลยทีเดียวนะครับสำหรับเกมเปิดฤดูกาลในค่ำคืนนี้และผู้เล่นหลายรายก็ยังไม่พร้อมลงสนามด้วยเช่นกันนะครับดังนั้น บียาร์เรอัลเนี่ยจะได้เปรียบตรงนี้ 1 จุดในเรื่องของสภาพความพร้อมตัวผู้เล่นและวันนี้น่าจะเล่นบอลครองจังหวะครับค่อยๆสร้างสรรค์เกมต่อบอลสั้นนะครับผมทะลุ เข้าตรงกลางเจาะทางด้านของเรอัลโอเวโดอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเกมแน่นอนพวกเขาเล่นในบ้านด้วยยังไงเนี่ยน่ากลัวอยู่แล้วนะครับทีมเยือนครับตั้งรับลึกแน่นอนครับจอดรถบัสขวางประตูครับผมอย่าเสียประตูเร็วเด็ดขาดไม่งั้นโอกาสไหลถือว่าสูงมากๆนะฮะ ก็ดูแล้วบียาร์เรอัลเนี่ยยังคงมีคุณภาพที่เหนือกว่าแบบชัดเจนครับและผมก็เชื่อว่าเรอัลโอเวโดเองเนี่ยคือยังไม่น่าจะปรับตัวได้เร็วขนาดนั้นนะครับในช่วงครึ่งแรกอาจจะดูแล้วสู้ได้สูสีนะครับผมสร้างปัญหากับบียาร์เรอัลได้พอสมควรแต่ถ้าเกิดลากกันไปยาวๆเรื่อยๆเนี่ยผมก็ยังมองว่าบียาร์เรอัลเองเนี่ยก็จะสามารถค่อยๆถลุงประตูทางด้านของทีมเยือนได้ในท้ายที่สุดนะครับคือแล้วผมมองว่าน่าจะยิงขาดด้วยซ้ำไปแล้วก็น่าจะมีประตูทั้งสองฝั่งด้วยเพราะบียาร์เรอัลเองก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องของ การเสียประตูที่ค่อนข้างง่ายเกมรับไม่ค่อยดีครับสกอร์ที่คาดผมว่าน่าจะจบ3-1มีโอกาสสูงที่สุดนะครับหรือ4-2อะไรลักษณะแบบนี้นะครับประเภทว่ายิงขาดแต่ว่ายิงประตูกันได้ทั้งสองฝ่ายอัตราต่อรองเปิดมาลูกควบลูกครึ่งครับผมว่าน่าเสี่ยงครับเพราะว่าถ้าชนะแค่ลูกเดียวพลาดไปก็แค่หูขาดนะยังไม่เสียหายมากเท่าไหร่แต่เชื่อว่าน่าจะยิงได้เกินนะสกอร์สูงต่ำเปิดมา2ลูกครึ่งผมให้สูงด้วยนะครับวันนี้ฝากไว้2บินเลยสำหรับคู่นี้อยู่ต่อบียาร์เรอัลราคาลูกควบลูกครึ่งและอยู่สกอร์สูง2ลูกครึ่งครับเรียบร้อยครบถ้วนทั้ง5คู่ในค่ำคืนนี้นะครับคู่แรกครับผมให้อยู่รองราโยบาเยกาโนราคาปปนะครับแล้วก็พุ่งด้วยสกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งคู่ที่2ต่อโอลิมปิกมาร์เซย์ทีมเยือนราคาครึ่งลูกครับคู่นี้ค่อนข้างมั่นใจนะครับคู่ที่3ครับอยู่รองบีเลเฟลราคาปปแต่เน้นไปที่สกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3เป็นบินหลักครับคู่ที่4ครับต่อลิเวอร์พูลราคาลูกครึ่งตัวนี้ก็มั่นใจเหมือนกันและคู่ที่5ครับอยู่ต่อบียาร์เรอัลราคาลูกควบลูกครึ่งพร้อมด้วยสกอร์สูง2ลูกครึ่งนะครับวันนี้ฝากไว้5คู่8บินตามนี้เลยย้ำอีกทีกิจกรรมทายผลสกอร์ของผมนะครับวันนี้3คู่เป็นกิโรนากับราโยบาเยกาโน ลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธและบียาร์เรอัลกับเรอัลโอเวโดนะครับคู่หลักวันนี้ไปอยู่ที่แอนฟิลด์นะลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธยังไงร่วมสนุกกันได้อยากลุ้นเงินหมื่นทุกวันแบบนี้ทักมาหลังไมค์ทาง LINE แอดได้เลยนะครับและอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไปด้วยนะครับพรุ่งนี้เรามาลุยกันฟุตบอลวันเสาร์ Premier League เตะแบบแน่นๆจุกๆครับผมรวมถึงหลายๆลีกในยุโรปด้วยยกเว้นทางด้านของบุนเดสลีก้าเยอรมันที่จะเปิดฤดูกาลใน week ถัดไปนะครับมาเจอใหม่วันพรุ่งนี้ทุกคนครับขอให้ทุกคนเฮงๆมีเงินใช้กันทุกคนในค่ำคืนนี้สวัสดีครับ